กราบสวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Goo Invest Trade ครับ และสำหรับคลิปนี้เรามาแนะนำวิธีในการสมัครเข้าใช้แพลตฟอร์มของ Exness ครับ เพียงแค่ทุกท่านครับ คลิกลิงก์ที่เราแชร์ไว้ใต้คลิปนี้นะฮะ ก็จะขึ้นมาบนหน้าต่างตรงนี้ฮะ สังเกตที่ปุ่มขวาบนนะฮะ สีเหลืองนะครับ จะมีคำว่าเปิดบัญชีนะฮะ สามารถกดเข้าเปิดบัญชีตรงนั้นครับ และหลังจากนั้นเลือกประเทศ กรอกอีเมล และก็รหัสผ่านฮะ เมื่อกรอกทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ก็จะเข้ามาเจอหน้าต่างตรงนี้ครับ โดยที่เขาจะให้เลือกว่าเราจะใช้บัญชีเทรดแบบไหนนะครับ ซึ่งสำหรับมือใหม่อาจจะใช้เป็นบัญชีทดลองนะครับ แต่เราจะมาสมัครในบัญชีจริง เมื่อคลิกเข้ามาครับ สังเกตด้านบนแถบสีฟ้าเหลืองนะครับ กดเข้าไปก้าวขึ้นเป็นเทรดเดอร์ตัวจริงครับ จากนั้นยื่นขอรหัสผ่านส่งไปทางอีเมลครับ และเราเข้าไปเช็คที่อีเมลของเรา และนำหมายเลข OTP 6 หลักนะครับ มากรอกลงตรงนี้เลย เมื่อดำเนินการกรอกเรียบร้อยนะครับ ก็จะเข้ามาในส่วนของการยืนยันในส่วนของเบอร์โทรศัพท์นั่นเองนะครับ เราก็กรอกหมายเลขโทรศัพท์ และถัดมาก็จะเป็นข้อมูลของส่วนบุคคลนะครับ โดยที่เราจะใส่ชื่อนามสกุล เพศ แล้วก็วันเดือนปีเกิดนะครับ เมื่อกรอกเรียบร้อยครับ หลังจากนั้นกดดำเนินการต่อไป แล้วก็จะมาอยู่หน้าต่างตรงนี้ครับ และกดยืนยันตัวตนให้สมบูรณ์ครับ หลังจากนั้นเรามาเลือกข้อมูลที่เขากำหนดไว้ให้นะครับ อย่างเช่นคุณมีประสบการณ์ในการเทรดหรือไม่ เหตุผลในการเปิดบัญชีเทรดนะครับ แล้วก็รายได้ต่อปีนะมีเท่าไหร่นะครับ ก็กรอกข้อมูลที่เป็นจริงนะครับ ทรัพย์สินทั้งหมดนะฮะ และก็แหล่งที่มาของรายได้ และหลังจากนั้นกดดำเนินต่อไปครับ และมาถึงตรงนี้ครับ เราก็มาอัปโหลดในส่วนของเอกสารที่ Exness ร้องขอมา ไม่ว่าจะเป็นบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ หรือว่าเป็นทะเบียนบ้านนะฮะ โดยวันนี้เราจะเลือกใช้บัตรประชาชนนะครับ สิ่งที่ไม่ควรเลยนะครับ รูปไม่ชัด มีแสงสะท้อน คุณภาพไม่ดี ไม่เห็นมุมทั้งหมดนะฮะ อันนี้ก็เป็นข้อไม่ควรนะครับผมหลังจากนั้นอัปโหลดส่งเอกสารไปครับ และก็อีกเอกสาร 1 ชิ้นก็คือการยืนยันที่อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชนก็ได้ ทะเบียนบ้าน หรือว่าใบแจ้งหนี้ต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ได้นะฮะ หลังจากนั้นกดเข้าไปครับ แล้วก็จะมาอยู่หน้าต่างตรงนี้ครับ และเมื่อเรากดที่ฝากเงินเข้าไปนะครับ เราก็จะกลับเข้ามาอยู่ในส่วนของหน้าโฮมของ Exness นะเพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตด้านบนนะฮะ ก็จะเขียนว่าเอกสารยืนยันตัวตนกำลังตรวจสอบอยู่นะครับผม หลังจากนั้นนะฮะเราก็ต้องรอให้ทางในส่วนของ Exness นะครับตรวจสอบข้อมูลนั้นเรียบร้อย เราก็จะสามารถที่จะเข้ามาเทรดหรือเข้ามาทำกิจกรรมในแพลตฟอร์มนี้ได้นะครับสำหรับท่านใดมีข้อสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมเราได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาของการสมัคร หรือให้เราแนะนำก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ โดยติดต่อมาที่ Line @gooinvesttrade ครับ เราก็จะมีแอดมินคอยให้ข้อมูลแล้วก็คำแนะนำครับสำหรับวันนี้ Goo Invest Trade ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ